สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ได้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวไม่ทำโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะคะ มีส่วนลดให้ทุกแพ็กเกจเลยทั้ง สาม แพ็กเกจทั้งแบบพิมพ์ตอบแล้วก็โทรไลน์นะคะ ก็สามารถนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปได้ค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะสำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สิบ ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สามถ้วยค่ะ ใบที่สองเป็นไพ่ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบที่สามค่ะ เป็นไพ่ The Hierophant นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก น่าจะเหมือนกับ เหมือนกับเอ่ออยู่เป็นโสดอะนะ เหมือนกับถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีนะ มีเข้ามาแต่ว่าคนที่เข้ามาน่าจะเป็นคนที่ตัวคุณไม่เหมือนกับไม่ไม่ไม่สเปคมากกว่าแหละ เออ เหมือนกับคนที่คุณชอบ เขาก็ไม่ได้ชอบคุณ หรือคนที่คุณชอบเขา เขาก็ไม่ชอบคุณ คนที่เขาไม่ชอบคุณ คุณก็ไม่ชอบเขาอะไรประมาณเนี้ยนะ เอ่อ คนที่เข้ามานะคะ สามถ้วย มันเหมือนกับความรักแบบ ฉาบฉวยอะ เออ เหมือนกับความรักที่แบบเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์แต่ไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ ตัวคุณ แทบจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยซ้ำนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณน่ะเลือกที่จะเป็นโสดดีกว่านะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ คุณอาจจะเอ่อเข้าไปดิวนะคะ กับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ รู้ทั้งรู้แหละว่าเป็นรักสามเศร้านะคะ เหมือนกับแต่ก็ แต่เหมือนกับเข้าไปดิวแล้วอะเออ เหมือนกับเข้าไปทำความรู้จัก เข้าไปสานสัมพันธ์แล้ว แล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า เอ้ย เขาไม่ได้โสด เขา เขามีแฟน มีเจ้าของอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ตัวคุณอะรู้สึกแบบเฟล รู้สึกแบบ ไม่ ไม่โอเคนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้ง ในครั้งนั้นน่ะนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีน แล้วก็พิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แนวโน้มนะคะ สถานการณ์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่ Tower และใบที่สามเป็นไพ่ Justice นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรืออา อาจจะเป็นคนที่เจอกันในที่ทำงาน เป็นเพื่อนร่วมงานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอนะคะ กับ กับคนใหม่นะ คนคนนี้อาจจะเจอกันจากการร่วมงานนะคะ จากการสัมมนานะคะ จากการประชุมงาน หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ ที่ อาจจะเจอแล้วก็เหมือนกับเจอปุ๊บ แล้วก็รู้สึกแบบ เออ แบบถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ย เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ มีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกัน แต่มีไพ่ Justice ขึ้นมา ไม่มองว่าบางบริษัทมันอาจจะเป็นกฎก็ได้นะคะ ที่ ที่จะต้องทำตามกฎระเบียบนะคะ บางบริษัทอาจจะมีกฎว่าไม่อนุญาตนะคะ ให้มีความรักในที่ทำงาน หมายถึงว่าไม่ ไม่อนุญาตนะคะ ห้ามให้พนักงานนะคะ คบกันในที่ทำงานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับตัวคุณน่ะ เหมือนกับ อืม มันเหมือนกับได้เจอคนถูกใจแต่คบไม่ได้ เพราะ นะคะ มีกฎเกณฑ์บางอย่างนะคะ เนาะ ที่ ที่ ที่ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวคุณกับเขาอะค่ะ อ่า เปิดเผย ว่าคบกันได้อะไรประมาณเนี้ยนะ หมายมองว่ามัน มันจะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้มากกว่า แต่มัน มันยังไม่ได้คบหรอกค่ะ มันจะเป็นแค่การแบบว่าเจอแล้วแบบ เอ้ย ถูกใจอะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ใบที่สองได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า และใบที่สามได้เป็นไพ่สเตรนนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอาจจะคุยกับชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรืออาจจะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างทางด้านภาษาวัฒนธรรมประเพณี หรือช่วงอายุนะคะ ตรงนี้เนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะเริ่มต้นทำความรู้จักนะคะกับ คนใหม่ๆ อาจจะเป็นคนที่คุณเจอในที่ทำงานก็ได้ หรือ คือไม่มองว่ามีเกณฑ์มีโอกาสสูงมากๆที่จะได้เจอกันจากการทำงานนะคะ อาจจะเป็นสายงานเดียวกันทำงานในที่เดียวกัน หรือว่าเป็น partner ร่วมงานกันแบบนี้ก็ได้นะ แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้ง่ายนะคะไพ่ Strength นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้ง่ายเนาะแต่ว่ามันก็ จะค่อยๆประคับประคองนะคะ จะมีการทำความรู้จักกันค่ะ แต่ว่าไม่มองว่ามันก็จะต้องใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้คำแนะนำหนึ่งใบได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ คิงถือไม้เท้านะคะ อยากจะให้ดูนะว่าใบเนี้ย มันมาเมื่อกี้มันเอาคำอ่ะมันมีไพ่ควีนถือไม้เท้า แล้วคำแนะนำมันเป็นไพ่คิงถือไม้เท้าสองคนนี้ค่ะเป็นเป็นคู่กันนะ คิงและควีนถือไม้เท้าเป็นคู่กันหมายมองว่ากับคนคนนี้ถ้าหากว่าคุณน่ะได้พบได้เจอกันแล้วค่ะแล้วก็มีการทำความรู้จักกัน มีการตกลงปรงใจที่จะคบกัน แน่นอนค่ะ มันจะต้องผ่านอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง เพราะว่ามีไพ่ Strength ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ความรักไม่ได้ง่ายนะคะ ต้องผ่านอุปสรรคนะคะ ทั้งทั้งในเรื่องราวของ ความรักความรู้สึกนะ เรื่องราวของสภาพแวดล้อมนะคะ สภาพสังคมรอบข้างนะ แต่ถ้าหากว่าคุณอะสามารถ ผ่านพ้นบททดสอบนี้ไปได้ คุณและเขาจะเป็นคู่กันนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ไม่มองว่าจะเป็นคู่ที่สามารถที่จะเกื้อกูลนะคะ แล้วก็ support กันทั้งในเรื่องราวของการงานกันได้ด้วย เป็นคู่คิดกันได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกประจำเดือนมกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ